เริ่มต้นจากการใช้ เชือกที่จะผูกยึดเนี่ยนะครับพันจากข้างบนลงข้างล่างไปสองรอบ หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ พอได้สองรอบแบบนี้ นะครับเราก็จะ ล็อกปลายเชือกวิ่ง วิ่งข้ามมายังเชือกหลัก แล้วสอดไปยังเชือกที่พันรอบวัตถุสิ่งของ เป็นลักษณะนี้ เราจะได้แบบนี้นะครับอันดับแรก หลังจากนั้นเราจะล็อกปลายเชือก ล็อกกับเชือกหลักคือเส้นนี้ โดยวิ่งไปข้างล่างเส้นหลัก แล้วสอดขึ้นมาข้างบนเข้าไปยัง เชือกวิ่ง แบบนี้ และอีกรอบหนึ่งไปข้างล่างเส้นหลักเช่นเดียวกัน วิ่งขึ้นมาแล้วสอดไปยังเชือกวิ่ง เห็นไหมครับเราก็จะได้วิธี ผูกเชือกยึด วัตถุสิ่งของ ที่มีปมคงที่ มั่นคงปลอดภัยเหมาะสำหรับการ ผูกเชือกยึด กับ วัตถุสิ่งของ เพื่อความมั่นคง และที่สำคัญแก้ออกง่าย